ให้เนาะ
ครับให้ร้านนั้นปริ้นให้ได้เลย ร้านถ่ายรูป
อืม
เอาถ่ายเอา ไปถ่ายออกจากโทรศัพท์ แล้วก็ ตะกี้ก็บ่ฮู้จักเฮ็ดคือกัน เอ้าเห็นขนาดพวกขายน้ำถึงรถไฟมันยังเฮ็ดเนาะ
แม่นเนี่ยมันสบายจ้ะ
เออ ว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ได้บ่สนุก
โอ้ให้ร้านถ่ายรูปเฮ็ดให้
มานั่ง เออมานั่งคิดเอ๊ะมันสิเอาอันสแกนจ่ายหรือสแกนรับ <laughs> มาคิดอยู่ มันต้องเอาสแกนจ่ายนะ
จักหัวแล้วผม
โอ้ยสามหัวตัว
จะเศร้าบ่เนี่ย
<laughs> มันก็บ่ค่อยมีเพราะปานใดเด้อล่ะ เว้นแต่ว่ามาแล้วมาพ้อกันจังส่วนมากก็สิมาพ้อกันคือจังเจ้าเข้ามาว่าคั่นน่ะ มาพ้อ
ไปเด้อ ให้คุณเขาว่าร้องบ่ได้เนาะ
บางคนเขาก็รอบ่ได้ต้นหน่อยดอกถ้าบ่อันนี้อีหลี
ดำมึงย่างกลับบ้านก่อนเลย
เอาทรงดาวเด้อ ให้ผู้เด็กหน่อย เขามาปวดประสาทเขาไม่ทัน
ถ้ามื้อใดงัวช่วงใดประมาณเวลา
เฮ็ดตามเช้านี่นะเช้า
เช้าๆวันไหนวัน
น่าจะเดี๋ยวผมต้องถามคนเฮ็ดก่อนอาจจะว่านาย29
29บ่แม่นช่วง30 31ตัว
นี่แหละเดี๋ยวอ่ะบนนี้นะวัน29กับ30แต่ของมื้อนี้ละ
30 30 เออ30เขากลับบ้านพอดี
นี่ไงร้านใส่เสื้อผ้า ได้ มันยกเหลืองแกจะฟ้องเรียกว่า
คนซุมื้อนี้บ่ได้เรียกมื้อตัดผมตัดผมผู้เฒ่าโบราณเนาะ
บ่
เขาโอ้ยว่าจะเขาท่วมบ่ได้ก็ทำผู้นั้น
เอาแต่ เอา เอาสะดวกก็ซุมื้อ
แต่ก่อนตะกี้นี่โอ้ต้องเรียกมื้อเรียกเว้นแน่นอนตัดผมก็ได้
เออ เหมือนบ่ทันแล้วบ่ทันการแล้ว
อืม
ผู้ถือก็ถือจังว่าล่ะผู้บ่ถือก็ถือไปมันก็หนัก
โอ้ย เนี่ย
แม่นบ่ เอาความสะดวก
สิมาสิมารอมื้อนั้นมื้อนี้โอ้มันจะบ่หัวตาย
อืม เออเอาความสะดวก
อืมยานี่
มาส่งให้ดำส่งดอกกุหลาบดิ
เออ เอาส้มเนี่ยส้มนี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้
เอาจักเส้นสองเส้นก็ได้
เนี่ย
คันมักอะ คันมักเท่มักนี่
เป็นได้นี่เนาะ
พ่อให้เขาพ่อไปซื้อมาพ่อให้เขาเล่นแนมหน้าเลยนะเว้ย
เอารองเท้ามาเลย
เรื่องเอาเส้นได้ดีครับ
รองเท้า
เดี๋ยวเฮ็ดให้กันอยากได้
นี่นะ ไม่ต้องเฮ็ดอันนี้แล้วนะ
เออ
มาหน่อย
เอาพองามๆนี่แหละ
ไปซื้อมาพ่อเขาเบิ่งหน้าเลยเนาะ
แม่น พ่อให้เขาเล่นแนมหน้า
เขาตัดช่วงนั้นเขาก็แนมหนาเขาตาย
เว้ย
อืม
ดีแล้วเขาแนมหน้าเขาน่ะนะ
เออร้านนี้
แสดงว่าเขามีหยังดีล่ะเขาจะแนม เขาสิว่าโอ้เฒ่าแก่นายฮ้อยคือทันสมัยแต่สิว่า
อ้วน ใส่นะ นี่เราเจ๊มาให้แม่มา มากัดออกมาแม่จะเอาให้แม่จะเอาให้ ไหนโหลดอ่ะ โหลดอยู่ไหนลูก อันไหนเอาโหลดให้ทำไม เอ้า
มันก็จะฝนตกเนาะกุ้มกุ้มซ้ายกุ้มขวาอยู่
อืมนี่เพราะว่าพายุเขาดิ
เอ้สิตกค่ำบักม่วงออกดอกยังเดี๋ยวนี้
แม่นใกล้ละขั้นตัวข้างก็ได้กินรถละ
อืม
เจ็บ
ซุมื้อนี้บ่ค่อยเห็นต้นงิ้วเนาะ
บ่
ต้นงิ้วตัดทิ้งเบิด ประโยชน์มันบ่มีซะแล้วล่ะ
นี่เห็นต้นดูต้นข้าวไปแต่มัน ยังไง
อืม
ไม่ปรุงไม่สั่น
อืม
นะครับ
จะพอ บ่ต้องเอาของเขา จ้า ก็ไปอมเนาะ อยากนั่น เงียตา อาย เดี๋ยวผมพี่เป้พี่เป้เจ็บไหม
ได้สายจะพ้นเจ้า ไอ้ลูกชายจะพ้น
บ่มีตัวมีแต่ลูกติดเมีย
ที่
ครับ
จะลูกสาว
ครับนี่แหละลูกเมียหมา
อืม เจ้าคนบ้านไหน
ผมคนอำเภอปากนะครับ
โอ้ปากของตัวสน
ครับปากของไทยลูก
อืม
ไอ้อ้วนกินนี่สอได้นี่ ว่าแล้ว
<laughs>
จำโทรศัพท์พัดลมด้วยดำ
เอาอย่างลูกเอาอย่าง
ง่วงนอนเหรอปะเนี่ย
อืม
อีกา เงียบเงียบ เงียบ มือน้อยๆ อย่าพูดเดียวมือเลยว่ะ เห็นบนนะ แล้วลูกเอาช่วงนี้บอกนี่แม่ นี่แม่ นี่แม่ ไป ไป โอ้โหคือ จำปา
ฮัลโหล อยู่จักราชว่างไหน อ๋อลูกน้องข่อยบ่อยู่ติ เออ ก็จะจริง 50,000 กว่า หืม เดี๋ยวมันขายเท่าไหร่ก็ฮู้แล้ว ฮะ เอาผมก็สิฮอดตัวซื้อของมาก็50,000แล้วเนาะ ไม่สิตัวอีหยังเนาะว่าจังได รถ50,000คือบ่ทันได้ขายดอก งัวคอกนี้เจ้าไปให้เขาไว้เท่าไหร่ งัวคอกบ้านโนนมันนั่นล่ะ
คือสิงโต
42,000 มันสมเท่าไหร่ โอ้มีแต่แนวขาดทุนเนาะ มันขายบ่ทันได้ดอกเบิด40,000 แม่ก็ดีอีนั่นก็ท้องอะไรนั่น มันสมเท่าไหร่
สิงโต
ต้องให้เป็นตัวเลขมาเบิ่งมันสิขาดทุนหลายบ่ เนี่ย บ่ให้เป็นตัวเลขบ่ฮู้เด้ ฮะ ให้จักบาท ให้เท่าใดให้เป็นตัวเลขเบิ่ง บ่ได้ดอกซื้อเขาได้ติ ระดับเซียนน่ะ บ่มันขายบ่ได้ดอก มันขายได้เลยเดี๋ยว9,000นะ นะ ซื้อของแพงดีเลย โอ้คันซื้อได้ปานนั้นมันก็ดีเท่านั้นเนาะ มันซื้อปานนั้นขายแล้วเด้ก็ไปพันมาขายด้วย ฮะ มันขายบ่ได้ดอกมันขายบ่ได้ มันขายได้มันยาก มันซื้อเขาหลายกว่านั้น
มาทางนี้
ฮะ มันขายบ่ได้ดอกราคานั้นซื้อเขาหลายกว่านั้น เอา9,000มันขายเลยให้รู้นั่นก็เอาไว้ก่อน ฮะ กล้วยเสียต้นเขาเอาแล้วกล้วย เขาเอาแล้ว เสียต้นเขาเอาแล้วที่ดอกเขามาเอา เสียต้นเขาเอาแล้ว มันหลุดบ่ได้ดอกมันซื้อเทินมาแล้ว หัวใหญ่เท่าไหร่ ให้เป็นตัวเลขมาเลย ฮะ อีหยังก็ จักข่อยก็ซื้อของมาหนักอยู่หรอกข่อยกับมั่วซุ่มนี่มันบ่มีตัวซื้อข่อยเลยซื้อมาไว้ซื่อๆแต่ข่อยน่ะเขาเอาแล้วข่อย เออขายแล้ว
ตกตกตก
ขาย8,000 38 ข่อย
อย่าดื้อไปยังวะ
ให้เท่าไหร่ให้ตัวนี้เอาไป โอ้ยมันซื้อเขาได้จังไง ไปถามเจ้าของเขาโลดไปเราไปมาให้กำไรข่อยก็ได้มาข่อยซื้อเท่าไหร่น่ะ เอา49,500
ให้นะนะ
เออจะทุ่งยังมาเสียซื้อลากขึ้น ยังมันบ่ยากบ่งัวน่ะมันขายได้ก็ขายขายบ่ได้ก็หาคนไม่ได้
หนาเมา โอ้มันจะตก
เรื่องรอ เอาเดี๋ยวโทรกลับ เออ เออเออ เออเออโอเค ตัดหูน้ำเนี่ยนะ
อิหยังก็
ตัดหูน้ำเนี่ยสร้างประเทศ
เอาเข้าไป เอาค่ะเพื่อนไป เขาไปแล้วอย่าไป เจอ ไป
<laughs>
เอาช่วงไหนคือเนาะ โอ้เบิร์ปี
เดี๋ยวเราเฮ็ดตรงไหนคนหนึ่งห้อง
โอ้โอ้ หยุดหยุด
ส่งเป่าบ้าน
ทรง นายฮ้อยเนาะทรงนายฮ้อยเนี่ยเนาะ
เนี่ยได้เป่าบ้านเด้อคนประกาศออกบ้านเด้อ
<laughs>
ยังไงเนี่ย
ไปนี่เขาต้องทักแค่นะเจ้า
โอ้ยบ่ว่าเลย โอ้เป็นบ้ายังไงตัดผมไม่
งานศิลปะเออสิ สร้างใจดีแถมให้ไป
เอาคืออาจารย์เนี่ยคือพระอาจารย์ เนี่ย เอาขาตักมา ขาตักมา ทำสมาธิไปอ่ะมาขึ้นมา ขาตักมานั่งสมาธิหลับตา นั่ง สมาธิ หลับตา มันเป็นอย่าง
เป็นอะไร
ไหน เป็นหยังก็เป็นหอนไอ้ตัว
ไม่ใช่ร้อนไหน
มันเสียงคอห้องแม่
อยู่ๆมันก็คันแล้วก็ขึ้นมา
เอาสู มันจับวิ่งไปกูเลยแบ่ง
ไหน บวมเออ ไม่มันคัน ปากบวม